ผมไปถึงเยอรมนีนะครับ ได้คุยกับพี่คนนี้ เขาบอกความลับว่าทำไมกล้องที่มีโลโก้ Leica มันถึงถ่ายรูปได้มันกว่า มันมี engineer มีคนมา สิบห้า คนนะฮะที่แบบรวม เอ้ย อันนี้ห้ามพูด Xiaomi สิบห้า ที Pro นี่คือ สิบห้า ที นะฮะ ถ่ายรูปได้มันโคตรๆนี่คือรูปที่ออกมาแบบไม่ได้แต่งสีเลยนะ มันเป็นเลนส์ optical Summilux ของ Leica ดูโทรศัพท์สวยมาก ดูจอดิภาพสีสวยไหมหกจุดแปดสาม นิ้ว ขอบจอก็บางมาก ชิปมันขับเคลื่อนด้วย Xiaomi Hyper เอ ไอ จอ smooth มาก เป็นมือถือที่ผมถ่ายรูปแล้วมันที่สุด มันไม่เหมือนโทรศัพท์ มันเหมือนกล้องถ่ายรูปเล็กๆที่ Leica ทำกับ Xiaomi อะดู feel ดิ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะคมกริบแต่ตัวนี้ซูมได้แต่ไม่ไกลมากนะครับ แต่ ห้าสิบ ล้านเหมือนกัน ความสามารถมีความใกล้ ๆ กันนะ refresh อะไรต่างกัน ตัว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ แบต ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไวเก้าสิบ วัตต์ชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ น่าเล่นทั้งคู่ ถ่ายรูปฟินมากๆ ลูกเพื่อนมาที่บ้านเนี่ยนะ เขาวิ่งเล่นกันนะ shutter speed พันหนึ่งมัน auto ให้เลยนะ โทรศัพท์ก็คือรับรองถ่ายแล้วไหวหมด แล้วสงสัยไหมครับลุงที่ Leica บอกอะไรผม Leica ให้ความชำนาญความเชี่ยวชาญของการทำเลนส์ไม่ใช่แค่แบรนด์มาเฉยๆนะ ถ้าใครชอบถ่ายรูปนะ Xiaomi สิบห้าT Pro กับ สิบห้า ที ครับ พรีออเดอร์อะไรครับวันนี้ถึง สาม ตุลาคม คือถ้ามีโลโก้ Leica เนี่ยมันถ่ายรูปเจ๋งแน่นอน